แพ้มา ยี่สิบ ปี
ครับผม
ทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ดีขึ้นนะครับ ที่เคยทานยาประจำก็ไม่ต้องทาน
ตอนนั้นแบบเป็นแบบรุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ถ้าเจอไอ้สิ่งก่อภูมิแพ้ก็ไอ้พวกฝุ่นจากไอ้พัดลม ไอ้เครื่องปรับอากาศ
ครับ
แล้วก็ละอองฝนน้ำแข็งอะไรเงี้ยพอทานไปปั๊บเนี่ยจะมีอาการคัดจมูก
อืม
แล้วก็ น้ำมูกไหลแล้วก็มึนศีรษะนะครับ
ครับแต่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็นอกจากว่าเจอจังๆก็มีบ้างแล้วก็พอทาน อาอาจจะทานยาแก้แพ้แค่ แค่ชุดเดียวสองชุดแล้วก็
อืม
แล้วทาน ทานบิมไป
ส่วนเส้นเลือดในสมองตีบอันนี้ผลเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยอาการที่ตรวจพบเมื่อปลายปีห้าสามนี่คือว่าทรงตัวไม่อยู่แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วก็หมอให้ทานยาอะไรลดความดัน
ครับ
แล้วก็ยาลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ยาละลายริ่มเลือด
อืม
ทุกวันนี้ผมผมไม่ได้ทานเลยนะฮะผมก็พยายามดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติผมก็มั่นใจว่าในตัวผลิตภัณฑ์ของบิมร้อยเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาโดยที่ว่าผมตัดสินใจเองผมก็มั่นใจครับ
ทานอยู่แค่เช้ากลางวันเย็น
เช้าหนึ่ง กลางวันหนึ่งเย็นหนึ่ง
ผลเป็นยังไงบ้างฮะความดัน
ทุกทุก
ความดันลดลงละอ่ะ
ความดันไม่มีปัญหาทุกอย่างค่าตับไตไส้พุง แล้วก็อวัยวะสำคัญนะฮะ
เออ
รวมทั้งการตรวจวัดค่ามะเร็งอวัยวะสำคัญมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้
เออ
มะเร็งตับตับอ่อนอะไรเงี้ยทุกอย่างค่าปกติหมดเพราะผมมีความมั่นใจว่า ผมเชื่อและศรัทธาในตัวผลิตภัณฑ์นี้ผมตรวจแล้วแบบไม่ไม่ไม่ต้องรอฟังผลหมอแล้วก็ผมมั่นใจแล้วพอ
โอ้โห
ผลการตรวจร่างกายมานี่ผม ก็รู้สึกว่า ดีใจเป็นอย่างยิ่ง
เอ๊ะแล้วตรวจไอ้เรื่องเส้นเลือดสมองตีบนี่ตรวจยังไงฮะ
อ๋อไอตอนที่เช็คเนี่ยเขาเขาเรียกอะไร เอ็ม อาร์ ที หรืออะไรเนี่ยเขา
เอ็มอาร์ ไอ ป่ะฮะอาจารย์ฮะ
เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์
เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหม แล้วแล้วเจอไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับผล
อ๋อไอไอช่วงนั้นเขาบอกว่าอ่ามันติดไอเส้นเลือดฝอย
นิดนึง
อ่าประมาณ เจ็ดแปดจุด
เจ็ดแปดจุดแล้วแล้วล่าสุดที่ไปตรวจสุขภาพได้ตรวจไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตรวจตัวนี้ฮะ
แต่ไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไรครับ
โอ้ อาจารย์
อ่าแต่จริงๆครบปีควรจะไปตรวจซะหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่า อ่าอายุของเราเนี่ยมันทำให้โอกาสเสี่ยงมันมีเยอะเนาะ
ครับ
อย่างน้อยไปตรวจให้แน่นอน
ครับ
นะคะรวมทั้งระดับไขมันในเลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่นี่ก็คือกันยาเมื่อที่ผ่านมาสองเดือน
เออตอนนี้มีมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดนิดหนึ่งพอดีช่วงเทศกาลกินเจนะครับผมก็ทานเจไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตรวจ
ไขมันขึ้น
ไขมันมันรู้สึกมันมันจะขึ้นกว่าปีที่แล้ว ตัวอื่นไม่ไม่หมอไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยนะครับคอมเมนต์บอกว่าเออให้ให้ดูแลเรื่องเรื่องไขมัน
อ๋อ
ไขมันขึ้นขึ้นอย่างไร
อาหารเจมันอ่า
มัน
ไอไอ
อาหารเจ
จะมี
ไอตัวไขมันรวมก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยแล้วก็ไอไข
มันมีไขมันเยอะ
อืม
มันดีอยู่ที่หกสิบ แต่มันก็ยังเกินสี่อ่าก็
เอช ดีแอลต่ำไปหน่อย
มันมันเกินอ่ามันเกินสี่เท่าของไอ้หกสิบใช่ไหม
ครับ
มันไม่ควรเกินสองร้อยสี่สิบ
เกินเกินไปเยอะเกินไปเยอะ
อืมอืม
ครับ
อาจารย์อาจารย์พิเชษฐ์แนะนำหน่อยได้ไหมฮะอย่างสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลางวันนี่ถือว่าพอไหมฮะ
ผมว่าน่าจะโอเคนะ
น่าจะโอเค
นะฮะแต่นี้กรณีนี้เขาเขาก็รู้ว่าไขมันขึ้นไปสูงเพราะว่าอาหารเนี่ยใช่ไหม
อาจจะเรื่องอาหารครับ
ครับ
อ๋อรู้ตัวเพราะฉะนั้นก็ลดลงซะ
ครับ
ก็จะกลับมาในปริมาณที่พอเหมาะภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับครับ ยกเว้นอย่ากินอาหารมันมากไป
อ่าแสดงว่าเขาอาจจะมีตัวกระตุ้นอยู่นะครับขอบคุณมากครับคุณอนุกูลครับแพ้อะไรยัง
ครับครับ ครับครับ